สวัสดีครับแบงค์ Someday Princess เนื่องด้วยโอกาสวันวาเลนไทน์นะครับพี่แบงค์จึงทำคลิปพิเศษขึ้นมานะฮะคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกมครับแต่ว่าเป็นการเล่นเกมที่เกี่ยวกับความรักนั่นเองนะฮะเป็นเกมจับคู่เจ้าชายเจ้าหญิงโดยกติกานะพี่แบงค์เนี่ยก็จะมีรูปเจ้าหญิงขึ้นมานะฮะแล้วก็ให้น้องๆจับคู่ให้ถูกครับว่าคนไหนเนี่ยเขาเป็นคู่รักกันอย่าจับผิดนะครับโดยจะมีให้ดูทั้งหมด7คนเท่านั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเล่นกันเลย เริ่มต้นที่เจ้าหญิงคนแรกนะฮะมาเลยครับเจ้าหญิง ราพันเซล เจ้าหญิงราพันเซลนี่คู่กับเจ้าชายคนไหนนะอาจจะตอบยากนิดนึงนะพี่แบงก์ก็มี choice มาให้เลือกนะครับหมายเลข1มาหมายเลข2และหมายเลข3 1ใน3คนนี้นะใครเป็นเจ้าชายของราพันเซลนะฮะได้คำตอบหรือยังเฉลยแล้วนะครับได้แก่หมายเลข2นั่นเองนะครับฟรินไลเดอร์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตอนแรกเขาเป็นโจรก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนสถานะเป็นเจ้าชายของเจ้าหญิงราพันเซลนั่นเองครับ
แล้วทันใด สิ่งทั้งหลายไม่เหมือนเดิม เมื่อเริ่มมองจ้องเธอ
ไปต่อเจ้าหญิงคนที่2ครับเจ้าหญิง ซินเดอเรลล่า choice มาหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3นะฮะตอบได้ไหมเอ่ย เฉลยแล้วนะครับได้แก่หมายเลข3นั่นเองนะฮะเจ้าชายชาร์มิงนั่นเองครับ เจ้าหญิงคนที่3ครับ เจ้าหญิงอันนา อันนาต้องคู่กับใครนะ มาครับพี่แบงก์ก็มี choice เหมือนเดิมครับหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3โอ้โหง่ายมากข้อนี้แต่จิ้มผิดคนนะ <laughs> เฉลยครับเจ้าหญิงอันนาก็ต้องคู่กับคริสตอฟหมายเลข1นั่นเองนะครับ
ชอบไหมเหรอ รักเลยแหละ <laughs> ฉันจูบเธอได้เลย จูบได้หมายถึงอยากจูบ คือได้ไหม คือเราเอ๊ะ จูบได้ไหม เอ๊ะ อะไร
จูบได้
ข้อที่4ครับเจ้าหญิงเมริดาครับคู่กับใครนะ ตอบยากใช่ไหมไปดู choice กันครับหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3ครับ ถ้าคิดไม่ออกเฉลยครับ ไม่มีสักคนเลยครับเพราะว่าเจ้าหญิงเมริดานั้นไม่มีเจ้าชายนะฮะ โดนพี่แบงค์หลอกเข้าให้
ข้าคือเมริดา ข้าคือทายาทคนแรกของตระกูลดันบร็อก และข้าจะขอประลองธนูเพื่อเลือกคู่ของข้าเอง
แล้วลูกทำอะไรเนี่ย
โอเคข้อนี้ใครตอบถูกบ้างครับ พี่เชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้เยอะ ต่อไปครับเจ้าหญิงคนที่ 5 แอเรียลนั่นเองนะครับแอเรียลนี่ก็ง่ายอีกแล้วใครตอบไม่ได้นี่เครื่องเลยนะ choice ที่ 1 choice ที่ 2 และ choice ที่ 3 ครับ ตอบครับเชิญแอเรียลต้องคู่กับเจ้าชายเอริกหมายเลข 3 นั่นเอง <laughs> ง่ายสุดๆเพียงบอกแล้ว เจ้าหญิงคนถัดไปครับโพคาฮอนทัสโอ้โหนี่เริ่มยากขึ้นมาแล้วเพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยดูนะฮะโพคาฮอนทัสนี่เขามีชีวิตอยู่จริงด้วยนะเอา choice มา 1 2 3 นะฮะโอเคครบแล้วจำกันได้ไหมเอ่ยแต่ละคนชื่ออะไรโพคาฮอนทัสคู่กับเจ้าชายหมายเลข 1 นั่นเองนะกัปตันจอห์นสมิธ
สมบูรณ์เราจะพบมันนะทุกหนแห่ง และครั้งหนึ่งไม่เคยมองเห็นว่าสำคัญ ความสัมพันธ์นั้นประทับจิตสร้างสิ่งแสนสุข จะหมุนเวียนผ่านจะหมุนไปไรสุดปลายทาง
ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อที่ 7 เจ้าหญิงเบลนะฮะคู่กับเจ้าชายคนไหนครับ choice มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฉลยแล้วนะเจ้าหญิงเบลคู่กับหมายเลข 2 นั่นเองเจ้าชายอดัมนั่นเองนะครับผมหรือว่าเจ้าชายอสูรของเรานั่นเองครับ
ยังกับปาฏิหาริย์
เป็นไงครับเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมง่ายๆต้อนรับ valentine นั่นเองนะฮะและก่อนจะจากกันนะฮะตอบคำถามพี่แบงค์หน่อยครับว่าชอบเจ้าหญิงเจ้าชายคู่ไหนมากที่สุดนะฮะคอมเมนต์บอกพี่แบงค์หน่อยนะว่าชอบเพราะอะไรจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย